คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีกับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีกับช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับผมก็จะให้คลิปนี้ไว้ในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับท่านใดนะสนใจอยากรับทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกนะครับและอยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีเพื่อรับนะครับบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกจากแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นะครับหรือจากผมเสือฮอตแล้วก็พี่เสือท่านอื่นๆนะครับจากกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับสนใจเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาที แอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ กลุ่มเรานั้นเป็นกลุ่มสื่อนะครับที่คอยให้ทัศนะฟุตบอลเกี่ยวกับฟุตบอลสกอร์สูงแรกเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บใดๆก็จะมีค่าใช้จ่ายในการ support กลุ่มนะครับตกเฉลี่ยเพียงวันละ สิบ บาทต่อวันเท่านั้นสนใจเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับรับทัศนะฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกเอาไว้ลงทุนก่อนใคร แอดไลน์ไปเลยครับที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยนะครับ หรือนะครับถ้าหากท่านใดไม่อยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีเราก็มีบริการแบบรายวันให้นะครับในราคาเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับเลือกวันที่ท่านอยากรับได้เองเลยครับหรือวันที่ท่านอยากลงทุนเท่านั้นในราคา สิบห้า บาทท่านจะได้ตัว Double วี วี ไอ พี จากแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับเป็นคลิปบทวิเคราะห์อย่างละเอียดนะครับแล้วก็จะมีฟุตบอลจากทีมเสือที่ผลงานดีที่สุดนะครับนะรวมแล้วเป็นฟุตบอลอ่าห้าคู่เลยทีเดียวนะครับเอาไว้ให้ท่านลงทุนในราคาเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นสนใจสั่งซื้อแบบรายวันนะครับแอดไลน์ไปเลยครับที่ ไลน์ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยครับ ก่อนไปวิเคราะห์ วี ไอ พี ของผมในค่ำคืนนี้นะครับกิจกรรมดีๆจากกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีอีกแล้วเห็นภาพนะครับปลาเงินปลาทองอย่างนี้แล้วนะครับแคปไว้ครับนะสมาชิกนะครับนำไปเป็นส่วนลดนะครับนะ ในราคา ห้าสิบ บาทในการขอเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีได้นะครับนะ อย่าลืมนะครับเห็นภาพนี้นะครับเมื่อดูคลิป วิเคราะห์ของเสือฮอตเจอภาพนี้อย่าลืมครับแคปภาพหน้าจอนี้ไว้นำไปเป็นส่วนลดนะครับในการขอเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะมูลค่า ห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับนะเป็น คิว อาร์ Code ของเสือฮอตนะครับนะเป็นกิจกรรมดีๆจากกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีที่นะครับคืนกลับให้นะครับกับสมาชิกผู้ติดตามในกลุ่มสมาอ่ากลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเรานะครับ ครับสำหรับ วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเสือฮอตวันนี้จะพาทุกท่านไปฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่ระหว่าง เอ เอส โรม่าพบกับ ซี เอส เค เอ โซเฟียนะคู่นี้จับมาด้วยเหตุผลทางด้านราคาที่อยู่ในหน้าบอลต่อลูกครึ่งครบสองนะครับที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับ ก็ เมื่อไปเช็คสถิติก็ต้องบอกว่าผลงานของโรม่าใน ช่วงหลังนั้นค่อนข้างเยี่ยมนะครับนะแล้วก็มีสถิติการยิงประตูที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็เหมาะกับราคาในวันนี้ที่จะเกิดสกอร์จากโรม่านะครับมาฝากสองประตูนะครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เจาะลึกกันได้เลยครับ ครับก็ไปเช็คที่สถิติการลงเล่นห้านัดหลังสุดนะครับของทั้งสองทีมทุกรายการนะครับเจ้าบ้านโรม่าชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวดนะครับนะก็คิดเป็นห้าเกมเลยทีเดียวนะชนะมาห้าเกมเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ส่วน ผลงานของทีมเยือนอย่าง ซี เอส เค เอ โซเฟียห้านัดหลังสุดก็ชนะไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคิดเป็นชนะสามเกมเสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คิดเป็นหนึ่งเกมแล้วก็ แพ้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะฟอร์มตรงนี้ก็ต้องบอกว่าโรม่าดีกว่าชัดเจนนะครับส่วนเรื่องของการยิงประตูห้านัดหลังสุดและเสียประตูห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมโรม่านะครับห้านัดยิงไปถึงสิบสี่ประตูคิดเฉลี่ยนัดละ สองจุดแปด เลยทีเดียวนะครับส่วนเสียครับเสียสามประตูเท่านั้นคิดเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดหก ส่วนทีมเยือนอย่าง ซี เอส เค เอ โซเฟียห้านัดหลังสุดก็ยิงไปห้าประตูนะครับ ยิงเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดศูนย์ ส่วนเสียก็เสียสามประตูนะครับ คิดเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดหก นะเรื่องของการยิงประตูก็ต้องบอกว่าโรม่านั้น ทำได้ดีกว่าชัดเจนอีกเช่นเดียวกันนะแต่ทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าอืมเป็นทีมที่ เสียประตูค่อนข้างน้อยนะครับนะ ส่วนนะครับผลงานการได้เล่นนะครับในบ้านของโรม่าห้านัดหลังสุดและผลงานการเล่นเกมเยือนห้านัดหลังสุดของ ซี เอส เค เอ โซเฟียนะครับก็มาเช็คกันครับเจ้าบ้านโรม่าเมื่อได้เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดก็ชนะไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคิดเป็นชนะห้าเกมไม่มีเสมอไม่มีแพ้นะครับส่วนทีมเยือนอย่าง ซี เอส เค เอ โซเฟียห้านัดหลังสุดเมื่อออกเยือนชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคิดเป็นสองเกมส่วนเสมอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดเป็นสองเกมและมีแพ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีแพ้เป็นหนึ่งเกมนะฟอร์มตรงนี้ก็โรม่าค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นห้านัดหลังสุดก็ดีหรือการได้เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดก็ดีส่วนเกมรุกนะครับก็ต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดเมื่อเล่นในบ้านโรม่ายิงไปถึงสิบห้าประตูเฉลี่ยนัดละ สามจุดศูนย์ เลยทีเดียวเกมรับเสียไปสองประตูคิดเฉลี่ยนัดละ ศูนย์จุดสี่ นะครับส่วน ซี เอส เค เอ โซเฟียห้านัดหลังสุดเมื่อออกเยือนนะครับก็ยิงได้ถึงหกประตูคิดเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสอง ต่อเกมส่วนเกมรับก็เสียไปห้าประตูคิดเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดศูนย์ นะ เกมรุกโรม่านะครับช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเข้าฝักนะยิง ได้นัดละ สามจุดศูนย์ เลยทีเดียวนะเมื่อเล่นในบ้านส่วนเกมรับของ ซี เอส เค เอ โซเฟียก็พอมีเสียอยู่บ้างนะครับนะก็น่าจะมีช่องให้โรม่าเจาะในการเข้าทำอยู่เหมือนกัน ส่วนในเรื่องของนะครับราคาแฮนดิแคปนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทคาวก็ดีบริษัทเบียร์สามหกห้าก็ดีเปิดมานะครับให้โรม่านั้นเป็นต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบสองราคาปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ลูกครึ่งควบสองทั้งสองบริษัทนะครับแต่ที่สังเกตก็คือมีการปรับน้ำฝั่งโรม่าลดลงทั้งสองบริษัทนะครับโดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านโรม่า ศูนย์จุดแปดแปด นะครับของเขานะแล้วก็จ่ายน้ำให้กับ ซี เอส เค โซเฟีย ศูนย์จุดเก้าสี่ นะมีการปรับน้ำของโรม่าลดลงส่วนเบียดสามหกห้าก็เช่นเดียวกันครับปรับน้ำของโรม่าลดลงนะครับจ่ายให้โรม่าเพียง ศูนย์จุดแปดห้า และจ่ายให้กับ ทีมเยือนอย่าง ซี เอส เค โซเฟีย ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนะ ส่วนในเรื่องของราคาพูนะครับนะเบียดสามหกห้านะเปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดสองสอง ถ้าเสมอกันจ่าย ห้าจุดห้าศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ของคราวนะเปิดออกมาก็ ค่อนข้างนะครับใกล้เคียงกันคือว่า เท่ากันเลยทีเดียวนะบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดสองสอง ถ้าเสมอกันจ่าย ห้าจุดสองศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย แปดจุดเก้าศูนย์ ก็ต้องบอกว่านะในราคาเปิดพู หนึ่งจุดสองสอง กับราคาแฮนดิแคปลูกครึ่งควบสองเนี่ย นะ ในราคาเปิดนะไม่ได้การันตีนะครับว่าเจ้าบ้านจะชนะไปได้เป็นราคาที่ใกล้เคียงนะครับพู หนึ่งจุดหนึ่งแปด ถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ ถึงจะเป็นราคาในหน้าบอลต่อลูกครึ่งควบสองที่จะสามารถชนะราคาไปได้นะครับส่วนราคาปัจจุบันนะครับเบียดสามหกห้าก็ค่อนข้างนิ่งนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง นะครับถ้าเจ้าบ้านชนะนะครับแต่นะครับพูเสมอกับพูทีมเยือนกับปรับเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ก็บอกว่าถ้าเสมอกันจ่าย ห้าจุดเจ็ดห้า ถ้าทีมเยือนชนะจ่ายถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนนะครับของคราวนะครับให้ความสำคัญกับโรม่าโดยปรับน้ำโรม่าลดลงเหลือ หนึ่งจุดสองศูนย์ และถ้าเสมอกันจ่าย ห้าจุดหกศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้น และ ถ้าทีมเยือนชนะจ่าย เก้าจุดสามศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้น ทั้งสองบริษัทนะครับมีการปรับพูเสมอและก็พูทีมเยือนเพิ่มขึ้นนะครับและมีบริษัทคราวนั้นค่อนข้างมั่นใจว่าโรม่าจะชนะราคาแฮนดิแคปลูกครึ่งควบสองไปได้นะครับโดยปรับน้ำลดลงเหลือเพียง หนึ่งจุดสองศูนย์ นะซึ่งเมื่อเช็คสถิติก็ต้องบอกว่าโรม่านั้น ชนะมา ห้า นัดหลังสุดทุกรายการและมีการยิงเฉลี่ยนัดละ สองถึงสาม ประตูขึ้นไปผมก็มองว่าโรม่าน่าจะทำได้ตามราคาและวันนี้เป็นนัดแรกด้วยก็คงจะต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับถึงแม้ ซี เอส เค เอ เค โซเฟียเนี่ยจะทำผลงานได้ ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ผมมองว่าเกมรับก็ยังมีช่องอยู่ให้เจาะอยู่นะเมื่อออกเยือนนะครับตามสถิติที่เช็คกันมา ส่วนสถิติที่พบกันมานะครับทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมา สี่ นัดนะเป็นโรม่าชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นะครับก็โรม่าทำผลงานได้ดีกว่าเมื่อพบกันนะ นัดล่าสุดเป็น ซี เอส เค เอ โซเฟียเปิดบ้านเอาชนะมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะครับแต่วันนี้ผมก็ให้สกอร์นี้ครับแต่จะให้โรม่าชนะด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะ ผมให้โรม่าชนะตามราคาพูนะครับนะก็ไปลุ้นประตูจากโรม่ากันครับนะครับ วี พี สูงแรกเสือฮอตวันนี้ไปฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเตะเวลาตีสองนะครับคู่ระหว่าง เอ เอส โรม่าพบกับ ซี เอส เอ เค โซเฟียก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ